เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับเจ้าบอลกับเกม PoKe SaGa นะครับคลิปนี้นะผมคงจะมาทำตามคำขอนะก็มีหลายคนขอมาเยอะมากนะครับในในอ่าในคลิปจูไคนะครับผมไอคลิปทีมพืชนะนะครับคลิปนี้นะผมเป็นทีมน้ำแข็งนะครับซึ่งทีมน้ำแข็งเนี่ยโดยตรงเนี่ยมันไม่มีนะ ถึงเอ้ยมันมีมันมีแต่ว่าตัวที่มันแบบเป็น damage หลักจริงๆอ่ะไม่มีนะครับรู้สึกได้ว่าไม่มีนะครับโอเคตอนนี้ เลจิไอนี่ผมได้คุณสมบัติที่ต้องการมาแล้วก็คืออันนี้นะครับผมนะฮะคือต้องบอกว่า ตัวโดยตรงของธาตุน้ำแข็งเนี่ยไม่ตัว buff นะไคโอกานี่ buff ตัวธาตุน้ำแข็งได้คือนอกจากแบ็คไวท์อันนั้นไม่รวมไม่ต้องรวมแบ็คไวท์นะครับไม่ต้องรวมแบ็คไวท์นะนอกจากแบ็คไวท์แล้วตัวอื่นที่มี damage แรงๆไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะครับนะฮะมาไปเช็คกันเดี๋ยวมีว่ามีหรือไม่มีนะครับอ่ะธาตุน้ำแข็งนะครับดู ไม่มีนะโลคอนตัวนี้ไม่ต้องนับนะครับผมนะเพราะว่าไม่แรงอยู่แล้วนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธาตุน้ำแข็ง ไม่มีอ่ะ นี่คือผมเงียบแล้วแบบดูเลยเนี่ย ไม่มีนะ ใช่ไหม ทุกคน นอกจากเลจิไออ่ะไม่ต้องรวมแบ็คไวท์อย่าลืมนะไม่ต้องรวมแบ็คไวท์นะครับ อ่ะหรือจะเป็นซุยคุนก็ไม่ได้อยู่ดีซุยคุนไม่ได้ damage แรงอ่ะเป็นฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ก็ไม่ใช่ damage ไม่แรงอ่ะนะครับไม่มีแล้วนะครับโปเกมอนธาตุน้ำแข็ง ที่ damage แรงและในโลกของการ์ตูนผมก็จำไม่ได้ว่าโปเกมอนตัวไหนธาตุน้ำแข็งนอกจากพวกแบ็คไวท์คิวเลยแล้วเป็นโปเกมอนระดับมหากาพย์ที่ตีแรงนะครับ อ่าใน book เออใน book อ่ะมาส่องกันก่อนที่จะไปเล่นเนาะ นะครับธาตุน้ำแข็งเหรอ อืมน้ำแข็ง ไม่มีทุกคนขนาดใน book คือในเกมนี้เอาง่ายนอกจากแบ็คไวท์และธาตุน้ำแข็งตัวเก่งๆที่ damage แรงๆไม่มีนะครับก็ดูแล้วต้องพึ่งจากตัวพวกนี้นะครับผมซึ่งนะครับก็ต้องจัดให้เลจิไอซ์ซะหน่อยเพราะว่าพลังเขาน้อยสุดเลยนะครับ โอเคแล้วก็จะบวกสร้อยให้ด้วยเนาะ นะครับผม เอาแค่นี้กันเพราะมีแค่นี้นะครับไป ก็ทีมรวมๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้ทีมน้ำแข็งที่ผมจัดขึ้นมาได้จะเป็นเลจิไออาร์ซีโอท่าน้ำแข็งครับแล้วก็แคลกาเป็นตัว buff นะนะครับเลจิไอเนี่ยมี skill ที่เสริมพลังป้องกันได้เยอะมากก็คือแบบกลุ่มนะครับผมเป็น skill แบบกลุ่มนะ special อ่า defense นะครับบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อ่า defense ธรรมดานะบวก สามสิบห้า นะครับแล้วก็ลดโอกาส อ่าลดโอกาสที่จะถูกตี cri ด้วยนะครับผมมีผลสี่รอบนะครับ cooldown skill สาม turn นะครับประมาณนั้น นะฮะนอกนั้นก็เป็น skill ธรรมดานะครับก็คือเพิ่มความเร็วของตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแคลก้าเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเป็นตัว buff ธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็งเนาะนะครับ เมื่อฝ่ายเดียวกันถูก skill ธาตุไฟโจมตีนะลดความเสียหายจำนวนมากนะครับผม แล้วก็พลังโจมตีของอ่าโปเกมอนธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็งของฝั่งฝ่ายเรานะครับ ทั้งหมดเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ Defense และ Special Defense เนี่ยเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม ประมาณนั้นเนาะ มันไม่ใช่ตัว damage นะ คือมันไม่มี damage skill นี้ก็มีโอกาสติดแช่แข็งด้วย ปล่อยน้ำแข็งออกมาทุก turn นะ ความเสียหายธาตุน้ำแข็ง Special Attack นะ อ่า ให้ศัตรูทั้งหมดเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Defense และ Special Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับโปเกมอนธาตุน้ำแข็งทั้งหมดนะครับ มีผล สาม turn cooldown ได้ สาม turn นะ skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนบินเจาะดิน และติดสถานะ Shadow Force ได้ด้วยนะครับ เพิ่มพลังโจมตี อ่า และป้องกันไม่รวมกับสถานะอื่น ไม่รวมไม่รู้ว่ารวม คือเขียนไม่รวมก็คือไม่รู้ไม่น่าจะเอาไปรวมกันได้ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต่อมา มาลองดูกันดีกว่าครับ คือเรจิไอเวลไม่ถึงร้อยด้วยสินะครับ แต่อยากให้ถึงเวลร้อยจัง โอเคนะครับ เอาเท่าที่มีนะ คือทีมน้ำแข็งมีคนขอมา คือ ผมไม่เคยเล่นทีมน้ำแข็งให้ทุกคนดู เพราะว่ามันไม่มีตัวหลักที่แบบที่มันเก่งๆแบบทำ damage สูงๆอ่ะนะครับ ก็มีแค่ตัวพวกนี้นะครับผม ซ้ำๆซากๆเดิมๆนะฮะ โอเค พลังเจ็ดล้านหนึ่งนะครับผม เพราะว่าอาซุสกับเคลก้านี่พลังเยอะนะฮะ ก็ จะไปลองกับพลังเยอะนี่แหละนะ จะได้รู้ว่าเราถึกหรือเปล่านะ เพราะว่าเอาจริงๆนะ คือผมจะดูด้วยว่าดาไอ้ stat ของพลังป้องกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ เราจะไปนับที่ตัวไหนดี นับที่เลจิไอไหมเลจิไอแล้วกันเนาะนะครับ อ่า พลังป้องกันของเลจิไอตอนนี้นะครับ defense นะครับผมบวกอ่า defense เก้าหมื่น เก้าหมื่นสองพัน นะครับ เก้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผม Special Defense นะครับ หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะของเลจิไอนะ โอเค อันแรกขอเพิ่มอาซูสก่อนจะให้ให้เลจิไอได้หรือเปล่าปุ๊บอาได้ defense ขึ้นมามันเขียนนะแต่รู้สึกแคลก้าจะไม่ได้เมื่อกี้มันไม่ได้ขึ้นแคลก้าแต่ขึ้นให้เลจิไอนะ เพราะว่าแคลก้ามันไม่ใช่ด้านมันไม่ใช่ด้านน้ำแข็งเป็นธาตุน้ำโอเคเลจิไอนะครับผมโอ้ย defense เป็น หนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสอง นะครับผมนะแล้วก็ Special Defense เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะครับโอเค เปิดของแคลก้ามาปุ๊บ อ่าได้ด้วยนะครับโอเคมาดูกัน Defense ก็เท่าเดิมนะแล้วทำไมไม่เพิ่มอ่ะคืออ๋อ ของไอซุสเขียนว่าไม่รวมคนอื่นและของตัวเองล่ะปึ๊บ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้นะครับผมอุ้ย Special Defense เป็น สองแสนสอง ครับผมโหขนาดดูถึงขนาดนี้นะครับเรายัง <laughs> เรายังเกือบตายโอเคปล่อยมาเลยแล้วกันนะ Defense ก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ของไคโอก้าอู้ไม่บวก ของไคโอก้านี่ไม่ได้บวกให้ ให้ เลจิไอเนาะนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่น่าจะทับกับของอาซูได้แต่ไม่รู้กันไม่รู้เหตุผลช่างแม่งมาเถอะนะไม่ต้องเข้าใจผลหรอกเดี๋ยวคนดูก็มาอธิบายเหตุผลเองแหละ <laughs> พึ่งคนดูพึ่งคนดูนะครับแต่ก็ก็อย่างที่บอกไปนะทีน้ำแข็งมันไม่มีตัว damage หลักที่แรงๆมากที่พึ่งได้ก็จะมีแค่อาซูนะไคโอก้าไม่ได้ damage แรงแบบขนาดนั้นนะครับผมอาซูก็เน้นเน้นปล่อย skill สองนะปล่อยเกตหิมะนี่แหละนะแล้วก็เน้น skill หนึ่ง stat อะไรอย่างงี้เนาะนะครับดูดิ damage ยังไม่ยังทำอะไรเขาไม่ค่อยได้เลยเห็นปะ มันไม่มีตัว damage หลักที่แบบแรงๆจ๋าๆนะ แต่เดี๋ยวกูเชื่อว่าเลย เชื่อเลย กูเชื่อเลยมีคนต้องมีคนบอกว่าพี่ผมรอทีมแบ็คไว้อยู่นะ <laughs> พี่ผมรอทีมแบ็คไว้อยู่นะอะไรอย่างงี้เนาะนะครับ ไหนพี่บอกว่าจะปั้นให้มันพลังสักแปดเจ็ดแปดล้านแล้วพี่ก็จะมา <laughs> มาทำคลิปให้ดูไง <laughs> ใจเย็นก่อนนะครับนะคือปั้นแล้วก็จริงนะครับ แต่คือเลิกปั้นมาตั้งนานแล้วนะ คือไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้ว เพราะว่า มีตัวอื่นที่ต้องทำนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ปั้นมาเลยนะครับ เออ เห็นไหม ก็นะ รอก่อนนะ รอก่อนนะนะครับ ถ้าอยากดูไว้กดคลิปนี้สัก สี่ห้าร้อยไลค์ไป สี่ห้าร้อยไลค์ทำได้ไหม เดี๋ยวจะทำทีแบ็กไว้ให้ดูอีกรอบนะครับแต่ไม่ว่าไม่รู้ว่าจะดูทำไม คือมันมันก็เดิมๆซ้ำๆซากๆไม่รู้ทุกคนทำไมถึงอยากดูนะครับ หรืออยากรู้ว่ามันเก่งเพิ่มขึ้นแค่ไหนหรือไง นะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เขาคือข้อเสียของทีมน้ำแข็งนะครับ นะที่ทุกคนขอมาที่หลายๆคนขอมาขอมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแชทหรือในเม้นต์อ่า YouTube อย่างเงี้ยขอมาเยอะมากนะพี่ทีมน้ำแข็งหน่อยนะครับผมไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะครับ ก็มันไม่มีตัวไง <laughs> มันไม่มีตัวนะครับ ตัวธาตุน้ำแข็งมันไม่มีนะครับผมแบบหลักๆมันไม่มีแบบเป็นตัว damage หลักไม่มีอ่ะมีแต่ defense นะเออทีมนี้มีแต่ defense ล้วนๆเลย แถมก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นด้วยนะครับ นะแล้วกูเอามาเจอทีมสายฟ้าตลอดเลยกูจะตีเขาเข้าไหมเนี่ย <coughs> ถึกยังไงทีมเราก็ถึกอ่ะอืมนะครับถึกแต่ว่า damage เนี่ยก็ไม่มีนะครับ ก็เห็นเห็นอยู่ไม่มีนะครับ คือ defense เนี่ยทั่วมากนะครับไหนดูอาซูที่เท่าไหร่ เดี๋ยวหาเมาส์ก่อนหาเมาส์ไม่เจอ ไหนเอาเมาส์เมาส์หาย โอเคเจอเมาส์แล้วนะฮะ defense อาซูเนี่ยหมื่นหมื่นเอ้ยแสนแสนหกกับแสนเจ็ดและของเลจิไอแสนหกกับสองแสนสามนะ ของไคโอก้านี่แสนห้ากับแสนห้าครับผมเออนะ defense ขึ้นหลักแสนทุกตัว นะครับ มันเป็นตัวเพิ่ม defense อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ ดูดิ damage เราไม่ไปไหนเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลย เอาเป็นว่าพอเถอะนะนะครับ ก็ทำให้ดูนะสำหรับทีมน้ำแข็งคือไม่มีอะไรเลยนะครับ มันไม่มีตัว damage หลักนะฮะคือทีมน้ำแข็งอ่ะจะเรียกว่าน้ำแข็งจ๋าไม่ได้นะ ถ้าจะเอาทีมน้ำแข็งแบบน้ำแข็งจริงๆอ่ะที่เขาเล่นกันนะเป็นเซตน้ำแข็งก็จะเป็นเนี่ยแบ็คไวท์นะครับอ่ะให้ดู spoil ดูก่อนว่าพลังตอนเนี้ย ทีมแบบนี้เท่าไหร่ละ เจ็ดแสนเอ้ยเจ็ดล้านแปดนะครับ ก็แบ็คไวท์พลังเท่าๆกันอ่ะสองล้านสามเหมือนกันนะส่วนเทลก้าก็สองล้านหกนะครับ ถามว่าทำอะไรแล้วบ้างอ่ะให้ดูก่อนว่าก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ ของก็ใส่อยู่แค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไร โดดเด่นเลยนะครับ สายฟ้าอ่ะดูสายฟ้าดูสายฟ้าอ่ะกดไปประมาณนี้ อ่ะกดไปประมาณนี้นะครับ คือ ยัดให้แบ็คแต่ไว้ไม่ได้ยัดเพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่ได้แบ็คมาใหม่ๆ ยังมีใบแม็กเยอะอยู่นะครับ ส่วนไว้ ไม่มีใบแบ็คให้นะครับ คุณสมบัติที่สองปลดแล้วทั้งสองตัวนะครับผมก็ยังไม่ได้รีเป็นสีม่วงเพราะว่าไม่มีของนะครับ ส่วนค่าบวกยี่สิบสามสลับไว้ ก็แบ็คคิวเลมนี่ยี่สิบสองครับ อืม ประมาณนั้น อ่า อาวุธใส่เขี้ยวเขี้ยวมังกรนะครับ ส่วนประดับไม่ได้ใส่ทั้งคู่ครับผม อืม นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว อืม ไม่มีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมแบ็คไวท์อยากดูจริงๆ ผมก็ไม่รู้จะไปลองกับอะไรให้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 ดูยังไงอะนะครับ ก็แต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์มาเยอะๆนะ แต่ถ้าไม่กดก็รอก่อนนะ พลังสิบล้านเท่าเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ ทีมน้ำแข็งต้องบอกว่ามันเป็นทีมที่ตัวตัวหลักในการทำ damage มันไม่มีนะครับ ไม่ต้องไปทำไม่ต้องสนใจนะ ถ้าจะทำทีมน้ำทำไปเลยนะ ทีมน้ำที่แนะนำมีตัวอะไรบ้างอ่ะเนี่ยให้ดูก่อนทีมน้ำก่อนจบคลิปนะครับ ทีมน้ำก็แน่นอนนะคาก้าเป็นตัวธาตุน้ำใช่ไหมครับหนึ่งตัวไว้กลางเลยนะครับ ตัวที่เหลือก็จะเป็นอ่ะใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้นะ แล้วก็เนี่ยอ่ะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันถามว่าได้ได้ขนาดไหนก็คือ damage มันมีนะทีมเนี้ยนะครับ damage มันมีแต่ว่า อืมถ้าจริงเกมของงับอยู่ทีมความมืดดีกว่าจะดีดีกว่าเยอะนะครับ แต่อยู่ทีมน้ำก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ได้ buff จากเฮลกาใช่ไหมล่ะส่วนเคดิโอเนี่ยมีร่าง master และทำร่าง master ฟรีสบายๆนะครับแค่เก็บชิปเท่านั้นเองนะครับผมส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นวาเกเนียมอยู่ธาตุไฟเถอะนะ หรือจะเป็นตัวนี้ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็หลักๆทีมน้ำก็มีมีประมาณนี้แต่ damage ต้องบอกกันว่า damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไอ้พวกนี้ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับอืมประมาณนั้นแหละนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม คือพูดนานไม่ได้เจ็บคอมากครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ